โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเกม CookieRun Kingdom นะครับอ่ะในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นโหมดตัว หมู่เกาะ โซดากันนะครับ เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวก็จะมาลองดูเนาะว่าโหมดนี้เป็นยังไงนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยผมได้เล่นโหมดตัว หอคอยไปนะครับ ก็เล่นมาจนถึงด่านนี้เลย เป็นชั้นที่15นะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่นอีกนะสำหรับโหมดนี้นะครับ แต่มันเหลือเวลาอีก10วันแล้วอะ ชั้นที่16ผมว่าน่าจะยังพอไปต่อได้นะ เพราะว่าพลังต่อสู้ที่แนะนำเนี่ยคือ ยังพอสู้ได้ นะครับ ก็เดี๋ยวกะว่าเดี๋ยวจะมาอัดโหมดนี้อีกสักครั้งหนึ่งละกันเนาะก่อนที่จะรีนะครับ ถ้าครบ10วันน่าจะกลับไปชั้น1ใหม่ปะผมว่าน่าจะใช่นะ มันเหมือนคล้ายๆแรงอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยฮะชื่อซีซั่นว่าหอคอยเค้กสุดโอลหม่าน8อันนี้ซีซั่นที่8ละ อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยเนาะ ก็มีอยู่หลายเกาะนะครับมี1 2 3 4มี4เกาะเองเหรอ ผมคือมันต้องเปิดหมอกฮะเพราะว่าหลังหมอกเนี่ยมันจะมีเกาะซ่อนอยู่นะฮะบางจุดนะ อ่ะสำรวจไปเลยแล้วกัน อ่ะสำรวจไปครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นเกาะจาก เอานี้ก่อนแล้วกัน เนี่ยครับพลังที่แนะนำคือ 65,000 ตอนแรกเนี่ยตอนที่ผมเปิดหมู่เกาะ โซดาครั้งแรกเนี่ยคือพลังยังไม่ถึงแต่ตอนนี้คือถึงละเดี๋ยวจะมาลองเล่นกันอันนี้เพิ่งเคยเล่นนะฮะ แล้วก็ตั้งค่าทีม
ตราบใดที่ยังกุมดาบไว้ ฉันจะส่องทางให้ เดินตามมาดีๆนะ
สมบัติ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ ไปลองดูครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเหลือผมอาจจะไปเล่นตัว โหมดความมืดในโหมดเนื้อเรื่องด้วย
ลองหนีดูสิ
กินเห็ดเข้าไป แสงสว่างจงนำทาง
ใจให้ดีเจ้าหนู
หน้าตาแมปก็จะเป็น แถวชายหาดอะเนาะ
พลังแห่งท้องทะเล
สำหรับตัวแมป
ลองหนีดูสิ
กินเห็ดเข้าไป
เฮ้ยทำไมมีเวลาต่อสู้เยอะจัง
สว่างจงนำทาง
ให้ดีเจ้าหนู
9 นาทีกว่าเลย
พลังแห่งท้องทะเล
ลองหนีดูสิ
เพราะว่าตอนเล่นโหมดเนื้อเรื่องอ่ะคือให้เวลาประมาณ2 นาทีมั้งถ้าจำไม่ผิดนาทีหรือ2 นาทีนี่แหละ เหลือ9 นาที 18
ฝีมือยังกับเด็กน้อย
นี่ผ่านแล้วครับ อะไรเนี่ย อ๋อมันก็จะผลิตตัวนี้มาเนาะใช่ปะ6 ต่อ 1 ชั่วโมง มันก็คืออันนี้ใช่ปะที่แบบเราเอาไปอัพคุกกี้อ่ะ
ตามใจเลย ใครๆก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าใจผิดอยู่แล้ว
เนี่ยครับตัวดาวลูกกวาดเนี่ย น่าจะใช่นะ นี่ชนะไปแล้วก่อนหนึ่ง อ่ะมาต่อเกาะที่2เกาะชิ้นมะพร้าว ผมรู้สึกว่าให้เวลาเยอะนะ
ลองหนีดูสิ
เวลาเหลือเฟือเลยครับ
แสงสว่างจงนำทาง
ก็คือต่อเกาะหนึ่งคือให้เวลา10 นาที นะฮะ ให้10 นาที
พลังแห่งท้องทะเล
ลองหนีดูสิ
กินเห็ดเข้าไปแสงสว่างจงนำทาง
ใจให้ดีเจ้าหนู พลังแห่งท้องทะเล
ลองหนีดูสิ
กินเห็ดเข้าไป
ประมาณนี้ก็คงพอช่วยได้ใช่ไหม
อ่ะจบไปก่อนครับ อันนี้ผลิตเหรียญนะครับ ก็คือเหรียญในเกมนะฮะ เห็นมีหมอกเยอะเลยนะ ไม่รู้ว่ามันจะมีเครื่องหมายบวกเพิ่มเปล่า แต่ผมว่าน่าจะมีอ่ะ น่าจะต้องค่อยๆเปิด อันนี้พลังแนะนำ69,000นะฮะ อ่ะ ไปต่อเลยครับ ภูเขาไฟมังคุด ชื่อเหมือนชื่อเกาะจะไม่ซ้ำนะ
หนีดูสิ
กินเห็ดเข้าไป
เฮ้ยสังเกตว่าน้ำทะเลเป็นสีม่วงนะ
แสงสว่างจงนำทาง
ใจให้ดีเจ้าหนู
ในด่านนี้
พลังแห่งท้องทะเล
ลองหนีดูสิ
กินเห็ดเข้าไป แสงสว่างจงนำทาง
ใจให้ดีเจ้าหนู พลังแห่งท้องทะเล
ลองหนีดูสิ
กินเห็ดเข้าไป แสงสว่างจงนำทาง
งั้นขอตัว
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ เป็น ตัวอันนี้เหมือนเดิมครับ แสดงว่าแต่ละเกาะแล้วแต่บางเกาะเนาะ อ้าว เจอหีบครับ ได้เลยเอ่ย ได้เพชร 4,000 โอ้โห ขอบคุณมาก มีเกาะเพิ่มนะครับ อ๋อ คือเราต้องค่อยๆทยอยเปิดหมอกครับ มันจะมีเครื่องหมายบวกเข้ามาเพิ่มเนี่ยครับ เพราะว่าจากที่ผม เดี๋ยวซูมออก เนี่ยครับ หมอกเยอะมาก เนี่ยหมอกเยอะมากเลยครับ แสดงว่า น่าจะมียาวไปจนถึงข้างบนเลยครับ โห ถือว่ากว้างนะ น่าจะต้องค่อยๆทยอยเปิดไปอะครับ แล้วแต่บางหมอกนะ บางหมอกก็ใช้เวลาเปิดก็10กว่านาทีอะครับ อันนี้20นาที อันนี้ก็20นาทีครับ เดี๋ยวสู้เกาะต่อไปเลย พลังแนะนำก็ยังพอสู้ได้นะ ไปกันต่อครับ
ลองหนีดูสิ
กินเห็ดเข้าไป แสงสว่างจงนำทาง
ใจให้ดีเจ้าหนู พลังแห่งท้องทะเล
ลองหนีดูสิ
กินเห็ดเข้าไป แสงสว่างจงนำทาง
ใจให้ดีเจ้าหนู พลังแห่งท้องทะเล
ลองหนีดูสิ
กินเห็ดเข้าไป แสงสว่างจงนำทาง
งั้นขอตัว
ผ่านไป1ด่านนะฮะ อันนี้ผลิตเหรียญ แสดงว่าเราต้องมาคอยดูเรื่อยๆเนาะ แล้วเรา มารับรางวัลอย่างเงี้ยใช่ปะ เพราะมันจะมีเหรียญกับตัว
ไม่จำเป็นต้องกำหนดกรอบคำตอบที่ถูกที่สุดหรอกนะ
เนี่ยครับตัวดาวลูกกวาด นะครับ เหลืออีกเกาะหนึ่ง เฮ้ย อันนี้พลังเริ่มเยอะขึ้นแล้วครับ อันนี้กระโดดมาอีก10,000เกาะที่แล้วนี่ 69,000 เนาะ อันนี้เป็น 79,000 เลยครับ อ่ะ ก็ถือว่ายังสู้ได้อยู่ ยังอยู่ในเกณฑ์
ลองหนีดูสิ
กินเห็ดเข้าไป แสงสว่างจงนำทาง
ใจให้ดีเจ้าหนู
อ่ะ ด่านนี้คือ <laughs> สีน้ำทะเลกลับมาปกติครับ แล้วแต่บางแมป
ลองหนีดูสิ
กินเห็ดเข้าไป
จบด่านนี้น่าจะไปเล่นตัว
ใจให้ดีเจ้าหนู
โหมดเนื้อเรื่องต่อเลย
พลังแห่งท้องทะเล
แต่เป็นโหมดความมืดนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเปิดเกาะเพิ่ม
ลองหนีดูสิ
นะฮะ
กินเห็ดเข้าไป
เดี๋ยวเอาไว้สำหรับคลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวต้องเปิดให้ได้ทีนึงหลายๆเกาะครับแล้วก็เดี๋ยวมาทำคลิปทีเดียว
สว่างจงนำทาง
สัตว์กระสุนไม่ยั้ง เอ้ายิงฉลองหน่อย
อ้าว อันนี้ผลิตตัว หัวใจนะฮะ เฮ้ย ตามจริงเขาเรียก stamina ปะ ผมจำมาจากตัวเนี่ยครับ เดี๋ยวขอออกก่อน เนี่ยครับ ตัวศูนย์วิจัยของโนน้ำตาลเนี่ย มันจะมีวิจัยคุกกี้อะครับ เนี่ยครับ ลดการใช้เยลลี่ stamina นะครับ ก็คือตัวหัวใจเนี่ยเขาเรียก stamina เนาะ ถ้าเรียกผิดก็ขออภัยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวกลับไปที่หมู่เกาะ ตอนนี้ไม่มีละ อะไรเนี่ย เกาะโซดาใส่ลุง นอกนั้นต้องไปเปิดหมอกเพิ่ม นะฮะ มันจะมีหมอกเพิ่มเติมอยู่ นี้เปิดไปครับ ตามจริงเราจะย่นระยะเวลาก็ได้นะ <laughs> แต่ผมเก็บเพชรเก็บ ตั๋วเร่งความเร็วไว้ดีกว่า อ่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับโหมดหมู่เกาะ Tropical Soda นะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ถือว่าเล่นไปหลายเกาะ อ๋อ มันก็จะมีเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆครับ ก็คือเราทำภารกิจพวกนี้เนาะ มันก็จะปลดล็อกเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นสำรวจโลก หรือเนื้อเรื่องกันต่อเนาะ โหมดปกติผมก็เล่นมาจนถึงด่านนี้ละ อ่ะแต่เป้าหมายคลิปนี้คือจะไปเล่น โหมดความมืดนะ โหมดความมืดตอนนี้ถึง 1-11 แล้วครับโอเค
ลองหนีดูสิ
กินเห็ดเข้าไปแสงสว่างจงนำทาง
ใจให้ดีเจ้าหนู พลังแห่งท้องทะเล
ลองหนีดูสิ
กินเห็ดเข้าไปแสงสว่างจงนำทาง
ใจให้ดีเจ้าหนู พลังแห่งท้องทะเล
ลองหนีดูสิ
อ้าวจบแบบรวดเร็วเลยครับ อ่ะประมาณนี้
ทำได้แล้ว
ด่านต่อไป อ่ะเดี๋ยวผมขออีกสัก2ด่านแล้วกันเนาะก่อนจบคลิปนะครับก็ เหลืออีก2ด่านก็จบ EP 1พอดีเลย อันนี้ก็เล่นให้จบไปเลยแล้วกันเนาะใน EP ที่1โหมดความมืดนะฮะ อยากลองเล่น master จังว่ามันจะโหดขนาดไหน แต่มันต้องไปปลดล็อกก่อนนะฮะ
ลองหนีดูสิ
กินเห็ดเข้าไปแสงสว่างจงนำทาง
ตอนนี้ยังเล่นได้แค่ปกติกับความมืดนะฮะ
พลังแห่งท้องทะเล
ลองหนีดูสิ
กินเห็ดเข้าไป แสงสว่างจงนำทาง
ใจให้ดีเจ้าหนู
พลังแห่งท้องทะเล
ลองหนีดูสิ
กินเห็ดเข้าไป
ฝีมือยังกับเด็กน้อย <laughs>
อ่ะจบ EP 1ของความมืดนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมสังเกตว่า แต่ละด่านคือมันจะมี จำกัดการเล่นนะ3ครั้ง ถ้าเราเล่นครบ3ครั้งมันจะเกิดอะไรขึ้นหรอแบบเราเล่นไม่ได้อย่างงี้ใช่ปะ โอ้อันนี้ใช้ stamina 24 อัน อ้าว นาฬิกาปลุกขออภัย อ่ะมากันต่อ
ลองหนีดูสิ
กินเห็ดเข้าไป
คือจะบอกว่าณเวลาถ่ายคลิปเนี้ยผมถ่ายเช้ามากเลยครับ
สว่างจงนำทาง
ประมาณ ตี 5กว่าๆ <laughs> ก็เลยตั้งนาฬิกาปลุกไว้ลืมปิด ขออภัย
ลองหนีดูสิ
กินเห็ดเข้าไป แสงสว่างจงนำทาง
พอดีตื่นเช้าหน่อยครับตื่นมาปุ๊บอัดคลิปเลยครับ
หนู พลังแห่งท้องทะเล
ก็เลยยังไม่รู้ว่าเช้าจะทำอะไรเงี้ย ผมก็เลย ตื่นมาถ่ายคลิปเลย ก็คือถ่ายล่วงหน้าไว้อะครับ ประมาณนั้น
สิ่งเดียวที่เหลือในสนามรบ คือผู้ชนะเท่านั้น
อ่ะจบ EP 1นะครับ ของโหมดความมืดเนาะ อันนี้ก็ไป EP 2เลย เดี๋ยวขอดู EP 2หน่อยนะฮะ พลังแนะนำก็ยังอยู่หลัก 20,000 อยู่นะฮะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ กับ CookieRun Kingdom นะครับ ก็คลิปวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย